3ตัวเน้นๆนกแก้วแสนรู้จิกเลขเด็ดใบ้เลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นกแสนรู้มาอีกแล้วนะคะ จิกเลขเด็ดนะคะ เป็นนกคู่ใจเจ้าอาวาสนะคะ จิกเลขเด็ดให้ชาวบ้าน เฮมาแล้วหลายงวดนะคะ ไปกันเลยค่ะที่วัดป่าเป้า ร่มป่าตอง ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปพบกับนกแก้วตัวนี้นะคะ เป็นของพระสมุขเชนเทพนะคะ สุเทโว อายุ 66 ปี เจ้าอาวาสวัดป่าเป้านะคะ เมื่อเข้าไปในวัดนะคะ ก็จะได้ยินเสียงนกร้องดังลั่นเลยนะคะ ทั้งยังบินนำหน้าไปยังกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ แล้วก็ส่งเสียงร้องบอกให้เจ้าอาวาสว่ามีคนมาเยือนนะคะ เจ้าอาวาสเองก็จะเอาถั่วนะคะ ให้นกตัวนี้กินนะคะ เป็นสินน้ำใจนะคะ ซึ่งนกตัวนี้มีชื่อด้วยนะคะ ชื่อเจ้าซัน เป็นนกแก้วนะคะ พันธุ์ซันคัวนอนะคะ อายุ 3 ปีจะบินไปเกาะที่ไหล่คอยรับใช้เจ้าอาวาสแล้วก็ส่งเสียงร้องนะคะ โดยท่านเจ้าอาวาสเล่าว่านะคะ เจ้าซันมาอยู่ที่วัดแห่งนี้นานแล้ว เวลาที่มีคนเดินเข้ามาในวัดก็จะบินมาเรียกที่ประตูกุฏิส่งเสียงร้อง แล้วเมื่อออกบิณฑบาตตอนเช้านะคะ เจ้าซันก็จะบินนำหน้าไปตามหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงเป็นประจำ ซึ่งเจ้าซันนะคะเป็นที่รู้จักของชาวบ้านอย่างดีเลยนะคะ เมื่อมีชาวบ้านที่ต้องการโชคลาภในช่วงใกล้วันหวยออก ก็จะมาหาเจ้าซันอยู่เป็นประจำนะคะ โดยชาวบ้านเขาใช้วิธีนี้นะคะ ใช้กระดาษม้วนๆเป็นหลอด พลาสติกนะคะ แล้วก็เขียนตัวเลขลงไป0ถึง9นะคะ ให้เจ้าสันนี่ใช้ปากจิกออกมา3อันนะคะ จากนั้นชาวบ้านก็จะเอาเลขที่เจ้าสันจิกนะคะ มาคลี่ดูแล้วก็จะไปหาซื้อ ไปเสี่ยงโชคนะคะ ปรากฏว่า หลายงวดที่ผ่านมาเจ้าสันไม่ทำให้บรรดาคอหวยผิดหวังนะคะเฮงมาแล้วหลายงวดนะคะ เพราะฉะนั้นใกล้วันหวยออกนะคะ เจ้านกแก้วชื่อเจ้าสันนี่นะคะ ก็จะมีบรรดาชาวบ้านนะคะ คนชอบตัวเลขมา หาอยู่บ่อยครั้งแวะเวียนมาหานะคะ แล้วก็จะให้จิกเลขเด็ดให้ เด็ดๆแบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เขาก็จะม้วนใส่หลอดแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาออกมาครั้งนี้นะคะ เจ้าสันจิกแล้วนะคะ มีเลข5เลข4เลข1นะคะ5 4 1นะคะ มีเลข3ตัวนะคะ จิกให้ชัดๆ3ตัวนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าสันจิกเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ท่านได้ ขอให้ท่านโดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ